สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจิ้นนะครับ อสังหาริมทรัพย์ วันนี้มาขายบ้านพร้อมที่ดิน จังหวัดราชบุรี ตำบลอำเภอสวนผึ้งนะครับ อยู่บนถนน สี่ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ เลี้ยวออกไปก็เป็นกาญจนบุรีนะครับ ห่างจากอบต.สวนผึ้งอยู่แค่ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ มาจากกรุงเทพก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่ไกลเลย ขับรถประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พื้นที่พร้อมกับบ้านเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า ไร่นะครับ หากเพื่อนๆสนใจติดต่อผมได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ
คอยหมุนผ่าน ไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาว ฉันมอง